มาหนังไก่ปิ้ง izakaya ที่ผมก็กลัวทุกคนที่กำลังดูคลิปก็คงจะงงว่าเฮ้ยร้าน izakaya มันมีเมนูตั้งเยอะทำไมเองมาเล่าเรื่องหนังไก่วะแต่คือพอผมได้กินหนังไก่ของร้านนี้คือโคตร Amazing อ่ะใช้คำว่าทำเกินคือเกินความคาดหมายตั้งแต่ผมสังเกตที่ผิวของหนังไก่มันไม่ใช่หนังไก่ปิ้งนุ่มๆที่เราเคยกินตามร้านทั่วๆไปแต่พอกัดเข้าไปโอ้โหเกินคาดอะอร่อยจนงงอ่ะมันกรอบเฉยตัวผิวของหนังไก่มีความกรอบได้ feel เหมือนการทอดแต่พอเริ่มเคี้ยวก็มี texture มีเนื้อให้เคี้ยวและมีกลิ่นหอมเหมือนการย่างอ่ะและผิวทั้งหมดมันเคลือบซอสที่เหมือนได้รับความร้อนจนมันงวดซึมเข้าไปในหนังไก่โอ้โหอร่อยจนงงสั่งเพิ่มรัวๆคือลื่นจัดอ่ะคือมันเหมือนเป็นการเอาข้อดีของหนังไก่ย่างที่ได้ความหอมและความมี texture แล้วมันดันผสมผสานกับความกรอบคล้ายๆที่ได้จากการทอดแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาทอดจริงหรือเปล่าใครรู้ไอ้ texture ความกรอบแบบนี้มันได้มาจากวิธีการทำยังไงใครรู้ช่วยเม้นบอกหน่อยนะจะขอบคุณมากๆเลยอยากได้ความรู้อะและร้านนี้คือร้าน kinshiro izakaya Ramen ครับอยู่ในซอยบางนาตราด 23 กรุงเทพเต็ม10ให้11เลยอ่ะคุณอย่าลืมนะหนังไก่ย่างหนังไก่ย่างหนังไก่ย่าง